คอมเมนต์จากบ้านแดงมาค่ะน้ำท่อมเลิกยากพอๆกับหมูเลยครับอาการเดียวกัน
ว่าไงครับ เออเออนี่อันนี้บอกตรงนะผมก็ไม่ได้ว่า ติดสองอย่างนี้เลยนะผมไม่เคยนะพี่นะแต่ไอ้กินจิบๆหรือว่าอะไรเงี้ยผมเคยกินอยู่จริงไหมพี่น้ำท่อมกับกับไอ้แป้งเฮเนี่ยมันอาการเหมือนกันเหรอ
อ่า ใกล้เคียงกันครับ
หรอ
ใกล้เคียงกันครับใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันแต่เพียงแต่ว่า น้ำท่อมจะเบากว่า
อืม
จะเบากว่าแต่มีอาการปวดเมื่อยและหาวเหมือนกัน
อืม น้ำท่อมก็ปวดกระดูกนะ
แต่ผมวิธีมันก็
มันหาว มันไซหาวเหมือนกัน
เหมือนกันอาการไซส์เหมือนกัน
ครับ
ใช่
แต่ว่ามันก็มีวิธีนะน้ำท่อมจะง่ายกว่านะ
อืมอืม
คุณต้องลดปริมาณลง
ครับ
จากคุณกินวันละหม้อคุณลงเหลือกินวันละสองแก้วดิเช้าแก้วเย็นแก้ว
อืม อ๋อ ค่อยๆลด
ใช่
อืม
และอาการนั้นจะหายไป
ไอ้ ไอ้อย่างผมผมไม่ได้กินน้ำผมเคี้ยวเป็นใบเลย
ครับ
อ่
อ๋อ
ผมเคี้ยววันหนึ่งสี่ห้าสิบใบแล้ว
า
อุ้ย
วันหนึ่งนะจริง
อู้
ไม่ปีนตึกเลยเหรอพี่
ๆผมดับเนี่ยวันสี่ห้าสิบใบแล้วผมเลิกยังไงรู้ไหม
แล้วไงพี่
ทุกวันนี้ผมไม่แตะเลย
เพราะ
วันนี้ผมกินห้าสิบ
อืม
กินไปเรื่อยๆนะจนห้าสิบอ่ะ
ไม่อิ่ม
อืม
ไม่ให้เมา เต็มที่แล้วเหมือนมันก็เหมือนเหมือนเหมือนแป้งอ่ะ
<laughs> อ่า
เออ
ใช่ไหมล่ะเนี่ยความเมามันคือผมกินให้รู้ว่าเมาเป็นแบบนี้
อ๋
อื
เมาใบเป็นแบบนี้
ออยากรู้
ม
ผมติดผมเคี้ยวมาวันหนึ่งสี่ห้าสิบใบเกือบสามเดือน
อื
โอ้โ
ม
แล้วผมหยุดยังไงนะ
ห
โค้ก
ครับ
จากห้าสิบผมลงแล้วสี่สิบ
อืม
จากสี่สิบผมลงแล้วสามสิบ
อืม
ผมลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนทุกวันนี้ผมไม่กินเลย
อืม
แต่อาการมันโอ้โหเหมือนแปะเลย
ใช่
เหมือนเลยฮะ
ใกล้เคียงครับใกล้เคียงครับแต่ว่าถ้าเกิดคนรู้จังหวะในการกินหนึ่ง
ครับ
คุณเลือกแป้งวันนี้ใช่ไหมวันนี้คุณไม่คุณไม่ได้ไม่มีแรง
อืม อืม
คุณจิบดูแค่กึ๊บสองกึ๊บ
ครับ
เพื่อที่จะให้มันมีแรงพอ
อืม
และคุณก็อ่ะหายาตัวอื่นช่วยเพื่อให้นอนหลับ
อืม อืม
อ่ะอันนี้ช่วยได้
ครับ
คุณไม่ต้องไปกินเป็นหม้อ ต้มเป็นเยอะหรือกินเป็นขวด
อืม
อ่ากินแค่จิบจิบแค่นั้นพอช่วยได้
อ่า สวัสดีโยนก้ามด้วยนะครับโยนก้ามนะอันนี้อันนี้วิธีของโยนก้ามก็ น้ำท่อมนะครับน้ำท่อมก็เดี๋ยวต้องมันมันก็เป็นอย่างอย่างที่บอกแหละ
มัน มันมีมันมีมันมียาชนิดหนึ่งตัวหนึ่งที่ว่าผมพูดไม่ได้มันมันเป็นเป็นยาตัวหนึ่งที่แบบว่า กินผ่อนคลายตอนนอนหลับได้
อ่างั้นก็ไม่ต้องพูด
อ่าก็ได้อ่า
พอพูดไปก็เหมือนเรา
ไม่ถูก
ใจดีที่สุด
ใจดีใจอะไรครับ
ใช่
ใจและครอบครัว
สำคัญที่สุด ครอบครัว
เป้าหมายของเราคนที่เรารักแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ผมเนี่ยนะผมบอกว่าผมเหี้ยมาขนาดนี้ผมยังโชคดีนะที่ผมไม่รู้จักกับไอ้ตัวแป้งเฮตัวเนี้ย
โอ้โห
ผมบอกตรงที่ผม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 ไม่ไม่อยากเข้าไปยุ่งเพราะว่าผมรู้ฤทธิ์มันและรู้รู้ภัยพิบัติของมันว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา
อืม
ใช่
อืม
อ่ามีคอมเมนต์มาจากบ้านฟ้าของคุณชายสี่หมีเกียวว่าถ้าครอบครัวแย่ด้วยทำไงดีครับ
ยังไงยังไงพี่แก้ยังไง
คือถ้าเกิดว่าครอบครัวไม่สนใจคุณอย่าไปประชดซ้ำเติมตัวเอง
อืม
อืมใช่
ถ้ายิ่งซ้ำเติมตัวเองผมบอกให้เลยนะตรงนี้เลยนะ
ครับ
ยิ่งลึก
ใช่
อืม
อ่าเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
ถ้าคุณใจคุณแข็งแข็งให้ตลอดเชื่อผม
อืม
ยังไงไม่ไม่สู้ใจเราไม่ได้หรอก
ครับ
ยังไงก็ต้องหยุดได้
อืมอืม
ผมอะทำมาแบบเนี้ย
ครับ
ครอบครัวมาที่หนึ่ง
อืม
ใจมาที่หนึ่งที่สอง
อืม
ทุกอย่างที่ใจ
ครับ
ใช่
ทนน้ำเยอะๆ
อืม
คนคุณมีคนที่คุณรักไหม
อ่าถ้าพ่อแม่เราเรามีปัญหาเขาก็ก็ตัดไป
อ่า อ่าเอาตัดไป
อ่ะ
อ่าตอนนั้นตัดไปคุณมีคนที่คุณรักไหมอ่า
อย่างเช่นลูก
ลูกเมีย
ภรรยา
อ่าหรือคนไหนก็ได้ที่คุณแคร์ที่คุณคุณคิดว่าคุณจะต้องดูดูแลเขา
อืม
นั่นแหละ
อ่าเปรียบเปรียบเป้าหมายก็ได้เปรียบเป้าหมาย
คนนั้นแหละ อ่าคุณเปลี่ยนเป้าหมายไปเลย
อืมอืม
คนที่คุณต้องคิดว่าผมจะต้องอยู่ดูแลเขาจนกว่าเขาจะตายก่อนเรา
อืม
อ่าไม่ใช่เราตายก่อนเขา
ครับ
คุณต้องทำให้ได้
อืมแต่ที่แน่ๆเลยเป้าหมายก็คือชีวิตเราไง
นั่นแหละ ชีวิตเราไงใช่
ใช่ไหมตัวเราไง
ใช่
เลิกก่อนเลิกได้ก็ตัวเราได้ถูกป่ะเออ
ใช่ไงใช่ไงถ้าเกิดว่าคุณเลือกได้ก่อนคุณได้เปรียบอยู่แล้ว
อ่านะครับ